สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนการกำหนดหัวข้อรายวิชาใน Moodle นะคะ อันดับแรกก็จะไปที่เริ่มการแก้ไขหน้านี้ก่อนนะคะ เพื่อทำการแก้ไขและกำหนดหัวข้อในรายวิชาแต่ละวิชานะคะ ค่ะ เมื่อเปิดการแก้ไขแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะทำให้เราแก้ไขได้สะดวกนะคะ เรามาเริ่มแก้ไขกันเลยค่ะ ก็คลิกที่ รูปมือเฟืองนะคะ แก้ไขบทคัดย่อเนี่ยค่ะ คลิกเลยค่ะ เพื่อทำการแก้ไขนะคะ เราจะสังเกตว่าเราแก้ไขไม่ได้นะคะ เราต้องมาติ๊กเอาเครื่องหมายถูกออกก่อนนะคะ แล้วเรากำหนดหัวข้อไปเลยค่ะ ว่าเราจะเอาหัวข้ออะไร ค่ะ ในส่วนบทคัดย่อข้างล่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นมีเกี่ยวกับเนื้อหาหรือคำอธิบายต่างๆนะคะ เราก็ใส่เลยค่ะ เราจะใส่เนื้อหาอะไรนะคะ หรือคำอธิบายอะไรนะคะ ค่ะ เมื่อจะกำหนดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาคลิกที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อทำการบันทึกและกำหนดหัวข้อของเรานะคะ ค่ะ เมื่อเรากำหนดหัวข้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หัวข้อของเราขึ้นมานะคะ ว่าคือหัวข้ออะไรนะคะ เราสามารถกำหนดได้หลายหัวข้อนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับการกำหนดหัวข้อในรายวิชานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หวังว่าผู้เรียนหรือผู้สอนจะสามารถทำได้นะคะ ค่ะ สำหรับการกำหนดหัวข้อในรายวิชาก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ